สารคดีชุด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ในทุกพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารและตามแนวชายแดน ล้วนปรากฏพระราชกรณียกิจแห่งพระมหากรุณาธิคุณ และพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ราษฎร พระองค์ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างอาชีพให้แก่ประชาชนในถิ่นทุรกันดารเพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ในปีพุทธศักราช 2519 ทรงตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เพื่อให้ราษฎรโดยเฉพาะสตรีในชนบทมีงานทำในยามว่างจากฤดูเกษตรกรรม อาทิ การทอผ้าไหม การปักผ้า จักสาน การทำเครื่องเงิน งานปั้น และงานหัตถกรรมพื้นบ้านอื่นๆ มีพระราชดำริให้ใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นและภูมิปัญญาชาวบ้าน มาพัฒนาต่อยอดเป็นสินค้าเพิ่มมูลค่า สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างความภาคภูมิใจแก่ราษฎรในชุมชน ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคง ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร อันเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยสร้างความเข้มแข็งในชุมชน และช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยได้อย่างยั่งยืน